เซลเติงเขาต้องทำอะไรบ้างในการจะส่งมอบรถให้ลูกค้า1คันนะคะ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังเช็ครถก่อนส่งมอบให้ลูกค้าค่ะ
อ๋อลูกค้าก็ใกล้จะมารับรถแล้วนะคะ
ใช
คัน่นี้เป็นรถอะไรคะ
Isuzu นะคะ NMR 130 ดั้ม 3 คิว ปี 62 เราจะเก็บงานให้หมดทั้งคันเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวกระบะดั้มเอง หรือว่าภายในหัวเก๋งแล้วก็สีรอบคัน แปะแถบสะท้อนแสง เปลี่ยนยางใหม่
แล้วซื้อรถกับ Truck2hand เนี่ยเราให้อะไรลูกค้าบ้างคะ เรามีประกันไหม
เราแถมประกันชั้น 1 ให้ฟรี 1 ปีเนาะ แล้วก็แถมฟรีค่าโอน ค่าจดทะเบียน เราดูแลให้หมด
ผมก็บอกเลยนะคะว่าคุ้มสุดๆ เรามีคันอื่นขายด้วยไหมคะ
คันอื่นเดี๋ยวจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ถ้าซื้อรถกับ Truck2hand เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน
น่า ก็คือเราดูแลให้อย่างดีเลยนะคะบริการครบวงจรเลยนะคะ
ค่ะ
ท่านใดที่อยากจะออกรถซื้อรถนะคะ แต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะออกรถได้ไหมหรืออยากจัดไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางเรามีเซลล์ขอให้คำแนะนำนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะว่าคันต่อไปจะเป็นรถรุ่นอะไร แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ